สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยฮะ นะฮะก็วันนี้นะมาประเดิมคลิปแรกกับโลโก้ใหม่เยโด เยโดนะครับบอกเลยว่ายังเดือดบอกเลยว่ายังเดือดนะอ่ะก็วันนี้ครับทุกคนเราจะมา ทำคลิปเนาะเกี่ยวกับ Oklahoma City Thunder ครับก็เป็นสิ่งที่ทางด้านของนายทุนของเราขอมานะครับตั้งแต่ tier 2และ tier 3ขึ้นไปซึ่งผมก็เรียกได้ว่าขออภัยที่ดองไว้สักพักแล้วนะครับเพราะว่าพยายามทำคอนเทนต์อื่นอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ได้ฤกษ์แล้วได้ฤกษ์แล้ววันนี้เราจะมาคุยอนาคตของ OKC กันสักหน่อยรวมถึงการ project ของผมในซีซั่นหน้าด้วยนะครับว่าผมมีความคิดยังไงผู้เล่นแต่ละตัวรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่านะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้กันถ้าใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรือเหมือนกันยังไงสามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับขอแค่สุภาพก็พอนะครับขอแค่สุภาพเราคุยกันด้วยเหตุผลเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ทางช่องเรานะครับแล้วก็ community Basketball ของเราด้วยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมครับถ้าใครพอที่จะมีเงินทุนครับเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับเข้ามาสมัครเป็น Membership กันด้วยนะครับจะขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับก็มีอยู่3 tier ให้เลือกนะครับแล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะสมัครอยู่ใน tier ไหนนะส่วนถ้าใครต้องการเครื่องซีลนะครับผมขอแนะนำเลยครับ SN Mark ครับเปิดบริการมาแล้วกว่า 22 ปีครับเพราะฉะนั้นการันตีได้แน่นอนมีบริการหลังการขายด้วยแล้วก็มีเครื่องซีลหลากหลายรูปแบบให้ทุกคนเลือกเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจครับผมทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ใต้ description ด้านล่างแล้วสามารถเลื่อนลงไปและกดได้เลยครับ เรามาเริ่มพูดคุยกันถึงอนาคตของ OKC เลยดีกว่านะครับเอาเป็นว่าอนาคตอันใกล้หรือว่าปีหน้าก่อนแล้วกันผมขออนุญาตจัด tier ก่อนแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยทางด้านของ OKC เนี่ยจะอยู่ใน tier ไหนนะครับไม่ใช่แน่นอนที่จะเป็น Championship Contender ไม่ใช่แน่นอนว่าจะเป็น Playoff Contender ทีนี้เราต้องมา consider หรือว่าพูดถึง Play In นะฮะคือผมมองว่าทางด้านของ OKC เนี่ย น่าจะเป็นทีมที่มีหวังอยู่บ้างนะครับผมขอใช้คำว่าบ้างแล้วกันที่จะสามารถเข้าไปเล่นใน Play In ได้คือผมไม่ได้ตัดโอกาสทั้งหมดผมไม่ได้มองว่าเขาคือทีมแท้งนะครับเดี๋ยวผมจะพูดต่อนะผมไม่ได้มองว่าเขาคือทีมที่ต้องแท้งขนาดนั้นแต่ผมมองว่ามันก็ยากอยู่ดีครับที่จะสามารถแทงทะลุเข้าไป ใน 10 อันดับของ Play-in ได้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นถามว่าทำไมผมต้องขึ้นตารางฝั่ง Western Conference ในปีที่แล้วมาด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะให้ดูครับว่าฝั่ง West เนี่ยมันเดือดดาลมาก ถ้าจะให้ผมนับเนี่ยนะครับ เอาจากทีมแรกเลย Phoenix Sun ผมว่าเข้าอยู่แล้ว Grizzly ผมว่าเข้าแน่นอน Golden ผมว่าเข้าแน่นอน Dallas เนี่ยน่าจะเข้าแน่นอนนะครับ Denver Nuggets Minnesota Timberwolves New Orleans Pelicans LA Clippers LA Lakers แล้วก็ Portland Trail Blazers ที่เดมกลับมาเนี่ย ดูๆแล้วนี้มันแทบจะครบ 10 ทีมแล้วนะครับ ที่จะได้ Play Off กับ Play In Spot เข้าไป นึกภาพออกไหม ทีนี้มาถึงสถานการณ์ของ Utah Jazz บ้าง ที่ผมยังไม่รวม Utah Jazz เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดเทรดของ Donovan Mitchell หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดเนี่ยก็อาจจะร่วงลงมาเยอะ แต่ว่าประเด็นคือถ้ามันไม่เกิดดีลของ Donovan Mitchell ถามว่าเราประมาทได้ไหม โอเค มันอาจจะกลายเป็นแบบทีมลุ้น Play In หรือทีม tier Play In แต่นั่นคือคู่แข่งของ Thunder ครับ ถูกไหมซานแอนโตนิโอสเปอร์สเนี่ยนะครับก็น่าจะลดหลั่นลงมาอยู่ท้ายๆเลย คู่ๆกับ Houston Rockets นะครับ แล้วอย่าลืมนะว่าอ่ะ Utah Jazz ร่วงลงมา แต่ Sacramento Kings ก็ยังต้องการเหลือเกินหรือว่า desperate มาก ๆ ว่ากูต้องเข้า play off ให้ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีอีก 2 ทีม ซึ่งถ้ารวมทุกทีมแล้วเนี่ย มันแทบจะเป็น 12 ทีมครับ ที่ทางด้านของ Oklahoma City Thunder ต้องแข่งขันด้วยนะ เออ ผมเลยมองว่า เฮ้ย Utah Jazz กับทางด้านของแบบพอร์ตแลนด์พอร์ตแลนด์ผมว่าอาจจะ tier สูงกว่านั้น ผมว่า Utah Jazz กับทางด้านของ Sacramento Kings ถ้าทางด้านของ OKC ต้องการที่จะเข้ารอบ Play In จริง ๆ เนี่ยนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนึกภาพออกไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วนะครับ มันเลยต้องดูไงว่า โอ้โห มันจะเป็น play in contender เหรอ อาจจะไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ถามว่ามีหวังไหม ผมว่ามันก็พอมีหวังอยู่บ้างครับ ผมขอเลยจัด tier สำหรับOklahoma City Thunder ว่ามีแววว่าจะลุ้น Play In ได้บ้าง แต่คงยังไม่ใช่ Play In Contender ฮะ แล้วทีนี้ครับผมหวังอะไรจากปีนี้หรือว่าจากอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของ OKC ครับ ผมหวังว่าทางด้านของ OKC จะเล่นแบบลองเต็มที่ไปเลยครับ คือไม่ใช่ว่าแบบว่า โอ้จะมาแบบจิ้มจิ้มเอาเฮ้ยเฮ้ยจะแทงดีไหม จะเล่นดีไหม ผมอยากเห็น OKC แบบลองใส่ max จัดเต็มไปเลยว่าในปีนี้ได้แค่ไหน แล้วต้องมาดูในอนาคตว่าโอเค เรายังขาดตรงไหนไปอีกบ้างผมว่าเนี่ย ปีนี้คือปีที่ OKC จะต้องลุยเต็มตัวเว้ย เพื่อที่จะลองประสิทธิภาพของทีมตัวเองว่า เฮ้ย ไอทีมเนี้ยมัน work หรือเปล่า เพราะว่ามันจะได้เป็นจุด จุดเริ่มต้นแล้วอะว่าโอเค เราจะเดินเลยนะ คือเราจะเดินเลยนะ เราจะอาจจะไม่ได้รอ draft pick ซึ่งถ้าสมมุติจบฤดูกาลหน้าเราได้ draft pick ขึ้นมาจริงๆ ก็ไม่ใช่เรื่องแย่ แต่ผมอะกำลัง project ว่าปีนี้ Thunder ต้องลองเดินจริงๆแล้วอะแบบว่าเฮ้ยเราไม่ใช่แค่ stock draft pick แล้วแบบเราจะเอามา draft เราจะเอามา draft เรื่อยๆ ผมว่า Thunder ต้องเดินไปเรื่อยๆแล้วต้องพยายามบอกทีมอื่นแล้วว่าเฮ้ยกูกำลังมาแล้วนะ และสิ่งที่ผมคาดไว้อีกอย่างก็คือ OKC Thunder จะ healthy ทั้งทีม และได้ลงเล่นพร้อมกันแบบ 100% ทั้งทีมสักทีครับ ในปีที่แล้วเนี่ย OKC จบอันดับที่ 14 ใช่ไหมครับ แล้วก็ชนะอยู่ที่ 24 ครั้ง แพ้ไป 58 ครั้ง แต่ถ้าเรามาดูตัวหลักนะครับ อย่างทางด้านของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ย แกเล่นไปแค่ 56 เกมครับ ทางด้านของจอชกิดดี้เนี่ย ก็เล่นไปแค่ 54 เกม ทางด้านของลูเกนส์ดอสนะครับ เล่นไปแค่ 51 เกมเท่านั้นครับ เอาง่ายๆครับ แทบจะไม่มีใครได้เล่นถึง 60 เกมเลยด้วยซ้ำในตัวหลักนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ายังไงมันก็ส่งผลกระทบอยู่แล้ว หลายๆ คนแทบจะแซวแม้มันคงเป็นเรื่องจริงเลยด้วยซ้ำอะว่าแบบโอ้โห คุณเอาระดับ G League มาเล่นเลยหรือเปล่านะครับ แบบว่ามีแต่ตัวแบบว่าไม่ค่อยที่จะดีนะครับ ชนะมาทีนี่คนแทบจะเฮตามบ้านลั่นทุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับ OKC เนี่ยมันเป็นแบบนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นผมเลยบอกไงว่าปีนี้ ผมว่าทุกคนที่เป็นแฟน OKC หรือแฟนบาสเนี่ยอยากจะเห็น OKC ก้าวเดินไปจริง ๆ จังๆสักทีว่าเฮ้ยกูจะทำให้กูรู้ว่าอย่างน้อยคือทีมเขาต้องรู้ว่าทีมของเขาที่มีเชตโฮมเกรนเข้ามาแล้ว ได้ draft เข้ามาแล้ว มันจะไปได้แค่ไหนในปีนี้ครับ ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึง starting five กันบ้างนะครับ เราลองมาคาดเดา starting five ซึ่งผมว่า starting five ของ OKC เป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะทุกคน และมันดูมี potential มากกว่าปีที่แล้วนะฮะ อ่ะ มาไปดูกันครับ แน่นอนนะครับว่า point guard ครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทางด้านของ Shai Gilgeous-Alexander ที่สูงอยู่ที่6ฟุต6นะครับ ไซส์ค่อนข้างดีนะครับ point guard สูง6ฟุต6นี่ไม่ใช่เล่น ๆ และขอให้ปีนี้น้องเชไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน เพราะว่าโอ้โห การยื่นสัญญาระดับนี้ให้ทางด้านของเช แล้วอยากให้เขาเป็นตัวหลักเนี่ย ผมว่าการที่เขาลงเล่นในปีนี้อยากให้มันเป็นปีที่ break out ซ้ำอ่ะ คือเช break out มาแล้วแหละว่า เฮ้ย เขาสามารถน่าจะเป็นผู้นำของทีมได้ แต่ผมคิดว่าปีนี้ถ้าเขา break out อีกดอกหนึ่งให้แบบตัวเองพัฒนาขึ้นไปอีกดอกหนึ่งได้เนี่ย เฮ้ย ผมว่ามันน่าจะเป็นการจุดประกายอะไรสำหรับ Thunder ที่ดีนะครับ ทีนี้มาถึง shooting guard ครับ ผมว่า shooting guard ในตอนเริ่มต้นนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แต่ว่าในช่วงต้นๆซีซั่นเนี่ยลูเกนส์ดอสครับ น่าจะได้รับตำแหน่งนั้นไป ถามว่าทำไมผมถึงเอาลูเกนส์ดอสมาเป็น ตำแหน่ง 2 เพราะส่วนหนึ่งผมคิดว่าเขาสูงแค่6ฟุต3ครับนะตัวของลูเกนดอสที่เห็นตัวใหญ่ๆประมาณนั้น เขาไม่ได้สูงถึง6ฟุต4หรือว่า6ฟุต5ด้วยซ้ำเขาสูงแค่ประมาณ6ฟุต3ผมเลยเลือกที่จะขยับทางด้านของลูเกนส์มาเล่น 2 แล้วเอาให้จอชกิดดี้ไปเล่น 3 นะครับ คืออันนี้ผมกำลังพูดถึงตำแหน่งป้องกันอยู่นะครับจอชกิดดี้สูงยัน6ฟุต8ในเกมรุกเนี่ยเขาอาจจะเป็นการ์ดคู่นะครับ กับทางด้านของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์โอ้โห เดือดปะการ์ดที่สูง6ฟุต8แล้วเชสูง6ฟุต6แล้วให้ลูเกนส์ดอตไป space the floor เอาไปรอยิง 3 แต้มเอา แล้วก็รอ cut อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันน่าจะ work กว่านะครับ แล้วดูไซส์สิจอชกิดดี้อ่ะผมว่าเขาอาจจะไม่คือป้องกันได้ทั้งใน perimeter ทั้ง inside อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย เฮ้ย6ฟุต8แม่งเป็นไซส์ที่ไม่แย่อยู่แล้ว เอาง่ายๆอ่ะ6ฟุต8แม่งสูงกว่าเดรมอนกรีนอ่ะ เออ นะครับ ประมาณนั้นเลยเนาะผมว่าไซส์ของ Thunder อ่ะ มันถูกบิวมาค่อนข้างดีเว้ย เออ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ ผมไม่รู้สิ ผมไม่รู้ว่าเขาจะใช้เป็นตัวจริงหรือเปล่า นั่นก็คือ ตำแหน่ง 4 อย่างอเล็กเซชโพกูเชฟกี้ โอเค เขาอาจจะตัวบางแต่ในซัมเมอร์ลีกที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ขึ้นนะครับอเล็กเซชโพกูเชฟกี้ เป็น คือผมมองว่าเขาเป็น point forward เว้ยเขามาถือบอลในช่วงในท้ายฤดูกาลมี triple double ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงซัมเมอร์ลีกเห็นได้ชัดเลยว่าเขาได้ถือบอลอะแล้วสูง 7 ฟุตอะเออ ผมว่ามันก็ไม่แย่นะ แต่มันอาจจะบางไปสักหน่อยถูกปะ และตำแหน่งที่ 5สำหรับผม ผมคิดว่าเขาน่าจะใช้เชตโฮมเกรนนะฮะ 7 ฟุตนะครับ forward center คนนี้ space the floor ได้โพคูเชฟกี้ก็ยิง 3 ได้ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า โอ้โห ถ้า line up 5 ตัวเนี้ย เรื่องไซส์เนี่ย มันอาจจะเป็นช่องโหว่ที่ทางด้านของลูเกนส์ดอนคนเดียวในเรื่องไซส์แต่ผมคิดว่าทางด้านของลูเกนส์น่าจะสามารถใช้เกมรับที่ตัวเองมีเนี่ย มาทดแทนตรงนั้นได้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอเล็กเซส7ฟุตเชตโฮมเกรน7ฟุตจอชกิดดี้6-8 เช6-6 โอ้โห เรื่องไซส์นี่ค่อนข้างน่ากลัวนะ แล้ว Space the floor ได้แทบจะทุกคนนะครับ ได้แทบนะ ผมไม่ได้มองว่าทุกคนที่จะมี trait ในการ spacing มากขนาดนั้นนะ อย่าง ลูเกนส์ดอนอย่างเงี้ยนะครับ 3 แต้มปีที่แล้วอยู่แค่ 33%นะ แล้วก็จอชกิดดี้อาจจะยิง 3 ไม่ค่อยแม่นนะครับ 26.3%แต่ถ้าลูเกนส์พัฒนาขึ้นมาได้ ผมว่าจุดใหญ่ๆ จุดเดียวเนี่ย ในเรื่องของ 3 แต้มเนี่ย มันอาจจะเป็นของทางด้านจอชกิดดี้หรือเปล่านะ แต่ว่าเรื่องไซส์ในการเล่นเกมรับ เฮ้ย ผมว่าเดือด ผมว่าเดือดมากๆนะครับ ทีนี้มาถึงตัวสำรองนะครับ ที่ก็ไม่รู้ว่าจะ เบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงได้ตอนไหนนะ เพราะว่า tier มันดูค่อนข้างใกล้เคียงกัน ที่ผมบอกว่าเฮ้ย ยังตั้งคำถามว่าลูแกนส์ดอสเขาจะใช้แค่ตอนช่วงต้นหรือเปล่า เพราะตัวของผมอ่ะชอบทางด้านของเจเลนวิลเลียมส์มากๆนะครับ draft ที่เพิ่ง draft เข้ามาปีนี้เนี่ย โอ้โห แบบ effort ไม่มีตกนะครับ Space the floor ก็ได้ น่าจะเป็น two way player ที่โหเรียกได้ว่าเดือดคนหนึ่งได้เลยของ OKC ผมเลยตั้งคำถามว่าถ้าเอาเจเลนวิลเลียมลงเนี่ย เขาจะขยับจอชกิดดี้ไปเล่นเป็น 4 หรือเปล่า อันนี้แหละครับคือความน่าสนใจของชุดนี้ของ OKC ว่า เฮ้ย ใครจะเล่นรับในตำแหน่งไหน หรือว่ารุกในตำแหน่งไหน ถูกปะเออ แล้วผมอ่ะค่อนข้างที่จะเชียร์เจเลนวิลเลียมส์มาก ๆ เหมือนกัน อยากเห็นเขาขึ้นมาเป็นตัวจริงนะครับ ซึ่งถ้าทางด้านของเจเลนวิลเลียมเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นตัวจริงนะครับ ถ้าเจเลนวิลเลียมหรือว่าเจดับเนี่ยนะครับได้ขึ้นมาเป็นตัวจริงแล้วก็ไซส์แม่งจะยิ่งน่ากลัวไปอีก นึกภาพออกปะเช 66 เจเลนวิลเลียม 66 กิดดี้ 68 ทางด้านโปกูเชฟกี้ 7 ฟุต เชตโฮมเกรน 7 ฟุต นี่มันคือทีมยักษ์ครับ ผมพูดเลยว่านี่มันคือทีมยักษ์ แล้วช่วงที่ผมได้ดูในซัมเมอร์ลีกอะฮะ ที่จอชกิดดี้โปกูเชฟกี้แล้วก็เชตโฮมเกรนอยู่ด้วยกันอะเกมรับไม่แย่เลยนะครับ ผมพูดเลย เกมรับเดือดเหมือนกันนะ แล้วถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ในช่วงก่อนที่จะท้ายฤดูกาลที่แบบเหมือนแทบจะปล่อยจอยทิ้งอะ่ะทางด้านของ OKC ไม่ได้มีเกมรับที่แย่นะครับ ไม่ได้มีเกมรับที่แย่ เพราะฉะนั้นในส่วนตัวผมนะ ถ้าเอาลูดอตออกแล้วให้ทางด้านของเจเลนวิลเลียมส์ขึ้นไปเป็นตัวจริงเนี่ย โอ้โห น่าจะ space the floor ได้ แล้วก็เกมรับเนี่ย น่าจะพอหวังกับเจเลนวิลเลียมได้เหมือนกันฮะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีทางด้านของอุสแมนเดงอีก นี่ก็เพิ่ง draft เข้ามาในปีนี้นะครับสำหรับอุสแมนเดงเนาะสูง6ฟุต10 เป็น forward โอ้มันจะ versatile ไปไหนนะครับ แล้วก็ยังมีทางด้านของ Darius Bazley อีกถูกไหมนะครับ ที่ปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นค่อนข้างเยอะนะที่แบบแก stretch the floor ก็ได้สูง6ฟุต8นะครับ ยิง 3 ปีที่แล้วเนี่ย คือถึงจะบอกว่า stretch ได้นะ คือแกยิงเยอะแต่ว่ามันไม่ค่อยแม่นนะประมาณ 30%นะก็อาจจะเป็นเชตโฮมเกรนหรือว่าทางด้านของจอชกิดดี้หรือว่าโปกูที่มาแทนหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจถูกไหมแต่ว่าก็ยังใช้งานได้ครับทางด้านของไทเจอโรมเนาะทางด้านของเทรแมนอีกนะครับแล้วก็ยังมีเคนริชวิลเลียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งคนอื่นๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเนี่ย roster 15 คนสุดท้ายของ OKC เนี่ยใครจะยังอยู่บ้างอย่างเช่นของวิทเครชกี้อารอนวิกกินสตีโอเมลดอนเจเรเมียโรบินสันเออร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าใครจะอยู่ในชุด 15 คนใน roster สุดท้ายนะ แต่ถามว่า on paper อ่ะทุกคน on paper ถ้าทุกคนไม่เจ็บอะถ้า healthy กันหมด ผมว่าเป็นทีมหนุ่มอีกทีมหนึ่งที่ ปีนี้น่าจะสร้างความลำบากใจให้ใครหลายคนและทีมหลายทีมอยู่ไม่น้อยนะครับ อยู่ไม่น้อยนะ ทีมที่มีไซส์แบบนี้ในชุดตัวจริง แล้วก็หลายๆ คนถ้าพัฒนาขึ้นมาน่าจะ stretch the floor ได้ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าทีม tier ใหญ่ๆเนาะที่เขาจะมีแบบ 4 ยิง 3 ได้เยอะๆ ตำแหน่ง 4 ยิง 3 ได้ หรือว่าแบบคงไม่ใช่แบบเหมือนคลิปเปอร์หรือว่าแบบคงไม่ได้เป็นเหมือนโตรอนโตแรปเตอร์ที่แบบ โอ้โห physical หนักๆ แต่มันดูมีแววครับ on paper ถ้าไม่มีใครเจ็บอะ่ะ เฮ้ย ผมอยากให้เขาชนะมากกว่า 30 และที่ผมมองคืออยากให้ลองแบบแหย่ๆเท้าลงไปใน play in หน่อยแบบว่า เฮ้ย ปีนี้ถ้ากูเข้า play in ได้มันคือแสงสว่างชิ้นหนึ่งของ OKC ชุดนี้เลยนะครับ มันอาจจะไม่ได้เพียบพร้อมการยิง 3 แต้ม มันอาจจะไม่ได้ดีนะครับ ถูกไหมถ้าเราไล่ชื่อมาเนี่ยนะครับเนาะแบบคนที่ดีที่สุดอาจจะเทรแมนด้วยซ้ำหรือเปล่าเนี่ยเท่าที่ผมเช็คเนี่ยเทรแมนสูง6ฟุต3ยิง 3 แต้มปีที่แล้ว 36%ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นเทรแมนหรือเปล่าที่ยิงแม่นที่สุด เพราะฉะนั้นมันยังมีอีกหลายส่วนครับที่ OKC ต้องค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ แก้ แต่นั่นแหละฮะ อย่างที่ผมบอกเนาะว่า เฮ้ยลองแหย่ๆไปหน่อยไหมลองแหย่ๆไปหน่อยไหมว่าคุณจะลองได้หรือเปล่านะฮะ ซึ่งทีนี้ผมขอพูดต่ออีกนิดนึงแล้วกันว่า ถ้าไอชุดเนี้ยกับ rookie อย่างเจเลนวิลเลียมส์เนาะเจดับแล้วก็เจลินวิลเลียมอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันขยับขึ้นมาได้ในปีนี้ เฮ้ย ผมว่านี่คือแพ็กฐานที่ดีของ OKC ที่ในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ย เขาน่าจะสามารถขึ้นมาคล้ายๆกับ Hornet ในช่วงที่ผ่านมาได้คือเป็น Play-in Contender นะครับ หรือว่าถ้าเชตโฮมเกรนโชว์พลังซูเปอร์สตาร์แล้วจอชกิดดี้เริ่มยิง 3 แม่นขึ้น ทางด้านของอุสแมนเดงเจเลนวิลเลียมเริ่มที่จะเป็น versatile player มากขึ้นเชกิลเจสแบกทีมได้จริงๆ เฮ้ย มันเป็นอะไรที่น่าดูมากนะครับ ผมพูดเลยว่ายังไงมันก็น่าดูเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองติดตามกันครับ อยากให้ทุกคนลองติดตามกันดูว่าทางด้านของ OKC ชุดนี้ในปีหน้าจะไปถึงเส้นไหน หรือว่า tier ไหนจะมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับ เพราะผมคิดว่าไอ้ตรงนั้นแหละคืออีกจุดจุดหนึ่งที่อาจจะกำหนดว่าในปีหน้าเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะครับอ่ะอันนี้ก็คือมุมมองของผมนะ อันนี้คือมุมมองของผม ถ้าใครคิดยังไงเนี่ย สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วขอลาไปก่อน สวัสดีครับ